แกงหน่อไม้ค่ะ ใส่หน่อไม้แล้วก็ใส่ย่านางผงไปแล้วค่ะ นี่ แล้วก็มาปรุง นี่บวบฝรั่งอร่อยอร่อยค่ะ เห็ดด้วยค่ะ นี่ ปรุงเครื่องเลยค่ะน้ำปลาร้าผงชูรสน้ำปลานะคะ ปรุงให้นัวแล้วก็เกลือค่ะนะคะ เอา หมูสับทำเป็นก้อนเล็กๆค่ะ ทำเป็นก้อนค่ะ นี่ทำแบบเยอะๆเลยค่ะ ลูกสาวจะกินด้วยนะคะ คิดว่า เน้นโปรตีน จากเนื้อหมูค่ะหมูสับค่ะวันนี้ ลงไปด้วยนะคะผักกระแยงที่เราตากแห้งไว้อะค่ะ นะคะใส่ลงไปแล้ว ใส่บวบไปเลยค่ะ เห็ดด้วยค่ะ บวบด้วยเห็ดด้วยใส่ลงไปเลย ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ อืม สุดยอดไหมคะ เดี๋ยวรอดูนะคะ บดบวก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 เลยค่ะ น่าอร่อยไหมคะเพื่อนๆมาเด้อค่ะเด้อแกงแกงเห็ด ที่ว่าแกงหยังล่ะ แกงหน่อไม้ก็บ่แม่นค่ะ ว่ามีเห็ดนำมีบวบนำสิมีเนื้อหมูนำ แกงอ่อมแล้วกันเนาะ อืม มีหน่อไม้น้อยเดียวนึงไง แกงอ่อมเห็ดค่ะ แกงอ่อม